ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ในช่วงนี้กำลังบรรยายธรรมะหัวข้อของนิโรธสัจนะ หรือ ความดับทุกข์หรือพระนิพพานซึ่งเป็น อริยสัจสี่ในข้อที่สามโยมเป็นความดับทุกข์ ญาติโยมก็ฟังไปวันสองวันผ่านมาแล้ว วันนี้โยมมาฟังต่อนะเรื่องของพระนิพพานที่พระองค์จะทรงแสดงที่อาตมาเลือกมาก็ ในพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย สราจตนวรรค เล่มที่สี่ภาคที่หนึ่ง หน้าสองร้อย หกสิบสองโยม ปฐมรูปารามสูตรว่าด้วยผู้ยินดีในอายตนะหกอยู่เป็นทุกข์ อายตนะหกนี้ก็เป็นทุกขริยสัจอย่างหนึ่งนะโยมนะเป็น เป็นทุกขริยสัจ เป็นอารมณ์ที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ เป็นที่ตั้งของตัณหาที่ญาติโยมฟังมาในวันก่อนๆนะแต่ในสูตรนี้พระองค์จะทรงเปรียบเทียบ ระหว่าง ผู้ที่มีตัณหายินดีในอายตนะ กับผู้ที่ไม่ไม่ยินดีในอายตนะเนี่ยจะได้รับความสุขสงบ ต่างกันอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ เป็นผู้มีรูปเป็นที่มายินดีจริงไหมโยม รูปสวยโยมก็อยากจะดูอยากจะเพ่งนะ เป็นผู้ยินดีแล้วในรูปนะอย่าว่าแต่รูปสวยนะโยมนะ รูปที่มองเห็น ก็ดีรูปร่างกายผมขนเล็บฟัน ผมขนเล็บฟันหนังโยมถ้าเนื้อก็ไม่ยินดีแน่นะเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกตับไตนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยส่วนมากก็ยินดีในผมนี่แหละ ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยห้าอย่างนี้โยม เป็นสิ่งที่หลอกลวงสัตว์โลกทั้งหลายให้หลงติดอยู่เนี่ย เป็นผู้ยินดีแล้วในรูป เป็นผู้เพลิดเพลินแล้วในรูป เพราะรูป แปรปรวน คลายไปและดับไป เทวดาและมนุษย์ย่อม อยู่เป็นทุกข์ ไม่ใช่รูปร่างกายอย่างเดียวเสียงด้วยนะโยมนะอ่านี่ไงอยู่ตรงนี้พอดีนะ และมนุษย์เป็นผู้มีเสียง เป็นที่มายินดี นะ จุดๆๆตรงนี้โอ้โหโยมหมายความว่า เมื่อเสียงแปรปรวนไปเนี่ยเทวดาและมนุษย์ก็ย่อมอยู่เป็นทุกข์นะ เป็นผู้มีกลิ่นเป็นที่มายินดีเป็นผู้มีรสเป็นที่มายินดีเป็นผู้มีโผฏฐัพพะเป็นที่มายินดี เป็นผู้มีธรรมารมณ์เป็นที่มายินดี เป็นผู้ยินดีแล้วในเสียงในกลิ่น ในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ เป็นผู้เพลิดเพลินแล้วใน เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์นะ เพราะ เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แปรปรวนคลายไปและดับไปเทวดาและมนุษย์ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตรงนี้จริงไม่จริงโยมพิจารณาเองแล้วกันนะโยมนะใครยินดีมากก็ทุกข์มากโยม ใครยึดมั่นมากก็ทุกข์มากแหละเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นความไม่เที่ยงเป็นของปรวนแปรเป็นของชั่วคราวนะ เราไปยินดีในของชั่วคราวก็ยินดีในทุกข์ว่างั้นเถอะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนตถาคต ผู้เป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ รู้แจ้งแล้วซึ่งความเกิดขึ้นความดับไป คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปทั้งหลาย คือรู้รอบว่างั้นเถอะโยมนะ ตามความเป็นจริงเป็นผู้ ไม่อะไม่เป็นผู้มีรูปเป็นที่มายินดี ไม่เป็นผู้ยินดีแล้วในรูปไม่เพลิดเพลินแล้วในรูป เพราะรูปแปรปรวนคลายไประดับไปตถาคตย่อมอยู่เป็นสุข รู้ความจริงโยม ร่างกายเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ เสื่อมสลายบังคับบัญชาไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ตัวตน ฉันทราคะที่จะเกิดขึ้น ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ไม่มีนะ เมื่อไม่มีก็ย่อมอยู่เป็นสุขเมื่อสิ่งเหล่านั้นปรวนแปรและดับไปเพราะว่าไม่ได้เข้าไปเป็นเจ้าของนะ อันนี้ก็คือว่า เป็นการปฏิบัติ ที่ว่ากำหนดรู้ ในทุกขอริยสัจเหล่านี้ด้วยญาตะปริญญาตีรณปริญญาแล้วก็ปหานปริญญานั่นเอง เนี่ย ตถาคตย่อมอยู่เป็นสุขดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตผู้เป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบรู้แจ้งแล้วซึ่งความเกิดขึ้น ความดับไปคุณโทษและอุบายเครื่อง สลัดออก แห่งเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ตรงนี้ขอขยายนิดนึงก็ได้การโยมนะรู้แจ้งด้วยปัญญาถึงความเกิดขึ้น และความดับไปเนี่ย คือว่ารูปเกิดขึ้นได้อย่างไร และดับไปอย่างไร รูปเกิดขึ้นด้วยเหตุนะโยมนะรูปเป็นผลนะเกิดมาจากเหตุคือปัจจัย เหตุที่ทำให้เกิดรูปก็มีมากมายนะอาจจะเป็นอาหารที่เรากินเข้าไป หรือว่าฤดู หรือว่ากรรม หรือว่าจิต อย่างนี้เป็นต้นที่เป็นเหตุ ให้รูปเกิดทีนี้รูปจะดับไปอย่างไร เมื่อดับเหตุโยมดับ อาหาร ดับจิตดับกรรมดับฤดู หรือว่าดับ ตัณหาอุปาทานเนี่ยรูปก็จะดับไปเนี่ยเรียกว่ารู้ รู้แจ้งถึงความเกิดขึ้นและความดับ รูปเกิดขึ้นด้วยเหตุนี้ดับไปเพราะหมดเหตุทีนี้คุณเนี่ยคุณของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่จริงตรงนี้อาตมาเคยบรรยายให้ญาติโยมฟังไปแล้วนะ ในเรื่องของโทษของกามโยมที่ว่าคุณของรูปก็มีอยู่เช่นรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเนี่ยเป็นคุณของอ่าสิ่งเหล่านี้ โทษก็คือความไม่เที่ยงนั่นเองโทษของรูป ของเสียงกลิ่นรสก็คือความไม่เที่ยงส่วนอุบาย เครื่องสลัดออกแห่งรูปเสียงกลิ่นรสก็คือการเจริญสมถะหรือวิปัสสนาหรือศีลสมาธิปัญญา หรืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองหรือว่าปริญญาสามคือญาตปริญญา ตีรณปริญญาปหานปริญญาเป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปนะ รูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละโยม ตามความเป็นจริง ย่อมไม่เป็นผู้มีธรรมารมณ์เป็นที่มายินดี ไม่เป็นผู้ยินดีแล้วในธรรมารมณ์ไม่เป็นผู้เพลิดเพลินแล้วในธรรมารมณ์ก็คือรวมทั้งหมดนั่นแหละโยมเพราะ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แปรปรวนไปคลายไปและดับไป ตถาคตย่อมอยู่เป็นสุข ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคตศาสดาได้ตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ทั้งสิ้นอันน่าปรารถนา น่าใคร่และน่าพอใจที่กล่าวกันว่ามีอยู่ประมาณเท่าใด รูปารมณ์เป็นต้นเหล่านั้นนั่นแลเป็นสิ่งที่ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกสมมุติว่าเป็นสุข เนี่ยโยม เทวดา มนุษย์ สมมุติรูป กามคุณเหล่านั้นว่าเป็นสุข นะ ถ้าว่ารูปารมณ์เป็นต้น ก็คือรวมทั้งเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะ เหล่านั้นดับไปในที่ใด ที่นั้นเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น สมมุติว่าเป็นทุกข์ ส่วนพระอริยเจ้าทั้งหลาย เห็นการดับสักกายะวงเล็บ รูปารมณ์เป็นต้นที่บุคคลถือว่าเป็นของของตน ว่าเป็นสุข อืมโยมคือปกติปุถุชนหรือว่ามนุษย์เทวดาเนี่ย เวลารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์เหล่านี้ดับไปนี่เขาก็จะพากันคิดว่ามันเป็นทุกข์นะเพราะมันปรวนแปรอย่างเช่นผมงอกก็เป็นทุกข์ ฟันหักหลังเหี่ยว เป็นโรคเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ตายไปเนี่ยก็คือรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละโยมดับไปแปรไปนี่ เขาก็จะสมมุติว่าเป็นทุกข์มันไม่ดีนะเพราะมันเสื่อมเสียอย่างนั้น แต่ว่าพระอริยเจ้าเนี่ยท่านเห็นการดับไปของสักกายะ ว่าเป็นสุข การดับไปของสักกายะ ก็คือการไม่ยึดถือในสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาก็เป็นสุขโยม นะการเห็นของพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้เห็นอยู่นี้ ย่อมเป็นข้าศึกกับชาวโลกทั้งปวง ชาวโลกเขาเห็นว่าการดับไปเป็นทุกข์นะ แต่ว่าพระอริยเจ้าท่านเห็นการดับไปว่าเป็นสุขโยม การดับไปในที่นี้คือการดับไปของสักกายะนะ สักกายะดับไป แต่ว่า ปุถุชนจะเห็นว่าตัวตนดับไปนะ เช่นรูปของตนเสียงของตนนี้ดับไปนะความเห็นจึงสวนทางกันโยมระหว่างพระอริยะกับชาวโลกนะ บุคคลเหล่าอื่นกล่าวสิ่งใดว่าเป็นสุข พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสิ่งนั้นว่าเป็นทุกข์ ปุถุชนก็คือเห็น ทุกข์ว่าเป็นสุขคือเรียกว่าสุขวิปลาสนะนะเห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงโยม แต่พระอริยะจะเห็นว่าทุกข์โดยความเป็นทุกข์ บุคคลเหล่าใด บุคคลเหล่าอื่นกล่าวสิ่งใดว่าเป็นทุกข์ พระอริยเจ้าทั้งหลาย รู้แจ้งสิ่งนั้นว่าเป็นสุขโยมตรงกันข้ามเลยนะเนี่ย เธอจงเห็นธรรมที่รู้ได้ยาก สมมติว่าสมมติว่าพระนิพพานโยมพระนิพพานเป็นสุขในความเห็นของพระอริยเจ้านะ แต่ว่าปุถุชนจะเห็นว่าเป็นทุกข์ว่าพระนิพพานไม่มีอารมณ์ที่น่าปรารถนาเลยแล้วมันจะมีความสุขหรือมันเป็นทุกข์นั่นน่ะ การไม่เกิดเนี่ยโอ้โหชั่วช้าแล้วไม่เกิดเนี่ยมันจะดีหรือไม่เกิดเนี่ยปุถุชนจะ ไปเห็นอย่างนั้นโยมเห็นว่าการไม่เกิดเป็นทุกข์นะ แต่พระอริยะเจ้าเนี่ยท่านเห็นว่าการไม่เกิดนั่นแหละเป็นสุขโยม อุปมาตรงนี้นะโยม เป็นอุปมาน้อยๆที่อาตมายกมานะว่าปุถุชนเห็นว่า เห็นสิ่งที่เป็นสุขว่าเป็นทุกข์แต่พระอริยเจ้าเห็นสิ่งเห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขนะ ต่อมาโยม อ่า พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสิ่ง ก็ไปบุคคลเหล่าอื่นกล่าวสิ่งใดว่าเป็นสุขพระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสิ่งนั้นว่าเป็นทุกข์ บุคคลเหล่าอื่นกล่าวสิ่งใดว่าเป็นทุกข์พระอริยเจ้าทั้งหลายรู้แจ้งสิ่งนั้นว่าเป็นสุขเธอจงเห็นธรรมที่รู้ได้ยาก คนพาลผู้หลงไม่รู้แจ้งในนิพพานนี้ความมืดย่อมมีแก่บุคคลผู้ถูกนิวรณ์หุ้มห่อ เหมือนความมืดมนย่อมมีแก่บุคคลผู้ไม่เห็น นิพพาน ย่อมมีแก่สัตบุรุษ โยม เหมือนแสงสว่างย่อมมีแก่บุคคลผู้เห็น ส่วนชนทั้งหลายผู้แสวงหาไม่ฉลาดในธรรมยังอยู่ใกล้ ก็ไม่รู้แจ้งธรรมนี้ อันผู้ถูกความกำหนัดในภพครอบงำผู้แล่นไปตามกระแสตัณหาในภพ ผู้อันบ่วงแห่งมารรัดตรึงไว้แล้ว ไม่ตรัสรู้ได้ง่ายเลย ใครหนอเว้นจากพระอริยเจ้าทั้งหลาย ย่อมควรจะ ตรัสรู้นิพพานบท ที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย รู้โดยชอบเป็นผู้ไม่มีอาสวะปรินิพพาน โยมข้อความตรงนี้เนี่ย ไม่ทราบว่าโยมพอจะฟัง เนื้อความจับประเด็นได้หรือเปล่านะ แต่จริงก็ต้องอธิบายแต่ละประโยคแต่ละประโยคไปเลยนะโยมเนี่ย นะ เนี่ยโยมลองพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะโยมนะตรงนี้ข้อความรู้สึกจะ ใกล้ชิดกันมากจนแยกประโยคยังไม่ชัดเจนโยม อ่ะเดี๋ยวก็อ่านย่อยนิดหนึ่งนะโยมนะ เธอจงเห็นธรรมที่รู้ได้ยากอ่ะ เชิญชวนให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ย ให้เห็นพระนิพพานนะโยมเพราะว่าพระนิพพานเป็นความดับกิเลสดับตัณหาดับทุกข์ คนพาลผู้หลง ไม่รู้แจ้งในนิพพานนี้อ่ะก็จริงโยมคนพาลในที่นี้คือปุถุชนนั่นเอง เป็นผู้หลงไหลในกามคุณย่อม ไม่เห็นพระนิพพานเป็นคนมืดบอดนะ ความมืดย่อมมีแก่บุคคลผู้ถูกนิวรณ์หุ้มห่ออ่ะจริงโยมความมืดคือ ความมืดในนี้ อ่ะนิวรณ์เป็นความมืดนะโยมนิวรณ์ก็คือกามฉันทนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ถีนมิทธนิวรณ์ กุกุจจะอุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์ หรือไม่ก็วิจิกิจฉานิวรณ์เป็นต้นนะนิวรณ์ห้าสิ่งที่ขวางกั้นความดี ไม่ให้สัตว์บรรลุนิพพานเนี่ย เพราะว่าถูกนิวรณ์นั้นหุ้มห่อเอาไว้ เหมือนความมืดมนย่อมมีแก่บุคคลผู้ไม่เห็นเออใช่หมายว่าคนที่ตาบอดเนี่ย ก็ย่อม ก็ย่อมไม่เห็นนะ คนตาบอดย่อมมองไม่เห็น ฉันใดโยมนิพพานย่อมมีแก่สัตบุรุษ หมายความว่านิพพานนั้น สัตบุรุษผู้ประเสริฐหรือพระอริยะเจ้าเท่านั้นที่จะมองเห็นพระนิพพานได้คนพาลมองไม่เห็นพระนิพพานนะ เหมือนแสงสว่างย่อมมีแก่ผู้ บุคคลผู้เห็นเออคนตาดีย่อมมองเห็นแสงสว่างฉันใด พระอริยเจ้าเนี่ยย่อมมองเห็นพระนิพพานฉันนั้นโอ้อันนี้ อุปมาชัดเจนมากโยมนะ ถามว่าคนตาบอด มองไม่เห็นแสงสว่างเนาะ เออเหมือนกับปุถุชนเนี่ยแม้พระนิพพานมีอยู่ก็มองไม่เห็น พระนิพพานก็เหมือนกับคนที่มืดบอดในพระนิพพานนั่นเองโยม ชนทั้งหลายผู้แสวงหาไม่ฉลาดในธรรม ถึง อยู่ใกล้ก็ไม่รู้แจ้งธรรมอันนี้ อืมอันนี้ก็จริงนะโยมผู้แสวงหาเนี่ย จะแสวงหาอย่างไรก็ตามเถอะถ้าไม่ฉลาดในธรรมในการปฏิบัติแล้วเนี่ยถึงจะอยู่ใกล้ ใกล้พระพุทธเจ้าโยม ก็ไม่รู้แจ้งธรรมนั้นเพราะว่าไม่ฉลาดไม่ฉลาดในธรรมนั้นก็ไม่รู้แจ้งธรรมนั้นนะ บุคคลผู้ถูกความกำหนัดในภพครอบงำอืมโยมก็คือว่ากามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหาฉันทราคะ ใน ในภพภูมิต่างๆนะครอบงำเนี่ย ผู้เล่นไปตามกระแสตัณหาในภพ ผู้อันบ่วงมารรัดรึงไว้ตัณหาเป็น อะไรโยมเป็นบ่วงของมารที่จริงท่านบอกว่ากามคุณห้านะเป็นบ่วงของมารเนี่ย บ่วงมารจะ รัดรึงไว้อืมที่จริงตัณหาก็เป็น ตัณหานั้นก็เป็นตัวบ่วงนะ แต่ว่า อาจจะเป็นเครื่องล่อเช่นเหยื่อเนี่ย เหยื่อนั้นที่ติดอยู่ใกล้ๆบ่วงให้สัตว์เข้าไปกินเหยื่อแล้วก็ไปติดบ่วงนะกามคุณห้าเนี่ยคล้ายๆเป็นเหยื่อ พอไปกินแล้วเนี่ยตัณหาก็จะผูกคอของสัตว์ผู้ไปกินเหยื่อคือกามคุณห้าโยม เนี่ย ต่อมานะท่านบอกว่าอ่า บุคคลผู้ถูกความกำหนัดในภพครอบงำผู้แล่นไปตามกระแสตัณหาในภพผู้อันบ่วงแห่งมารรัดรึงไว้แล้วไม่ตรัสรู้ได้ง่ายเลยอันนี้ก็จริงนะโยมนะ ใครที่มีตัณหามากกิเลสมากก็จะตรัสรู้นิพพานก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายโยม ใครหนอเว้นจากพระอริยเจ้าทั้งหลายแล้วย่อมควรจะ ตรัสรู้นิพพานบท ก็คือพระอริยะกับพระพุทธเจ้านะ พระอริยเจ้าทั้งหลายผู้รู้โดยชอบเป็นผู้ไม่มีอาสวะปรินิพพานโยมจบปฐม รูปารามสูตรที่สาม เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นระหว่าง บุคคลที่ยินดีใน ยินดีในทุกข์นะคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย ก็เรียกว่าเวลาปรวนแปรก็เป็นทุกข์โยม เป็นทุกข์ แต่ว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้นไม่ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เมื่อสิ่งนั้นปรวนแปรไปก็ ไม่เป็นทุกข์ ทีนี้มาดูอรรถกถาท่านจะขยายข้อความตรงนี้น่าฟังโยม อรรถกถาปฐมรูปารามสูตรที่สาม ในปฐมรูปารามสูตรที่สามมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่ารูปะสมุทิตาแปลว่าบันเทิงในรูปอืมเหมือนญาติโยม นะส่วนมากก็บันเทิงในรูปนะ บทว่าทุกขาแปลว่าถึงทุกเวลารูปปรวนแปรไปนะ บทว่าสุขโขแปลว่าถึงสุขด้วยสุขในพระนิพพานอันนี้หมายถึงคาถาที่ญาติโยมฟังไปว่า ไม่ ที่พระองค์ทรงไม่ทรงยินดีในรูปเมื่อรูปแปรไปก็ ก็ทรงเป็นสุขเพราะว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ในบทว่า ปัญจ นิกะมิทางเป็นต้นนะโยมนะแปลว่า ความเห็นของบัณฑิตผู้เห็น ย่อมขัดแย้งผิดกับชาวโลกทั้งมวลจึงอยู่ชาวโลกสำคัญ ขันธ์ห้าว่าเที่ยงว่าเป็นสุขว่าเป็นอัตตาว่าเป็นของงาม ส่วนบัณฑิตสำคัญว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงขันธ์ห้าเป็นทุกข์เป็นอนัตตาและไม่งามนี่นะโยม เห็นตรงกันข้ามกันเลยนะ ปุถุชนจะเห็นวิปลาสไปเรียกว่าสุขวิปลาส อัตตวิปลาส นิจจวิปลาสแล้วก็สุภวิปลาสนะเห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเห็นงูเป็นเชือกเห็นเชือกเป็นงู ท่านอุปมาอย่างนั้นนะ ต่อมาโยม บัณฑิตทั้งหลายรู้ว่าเป็นสุขอ๋ออันนี้ก็ คำทั้งหมดนี้ท่านกล่าวหมายเอาพระนิพพานทั้งนั้น บทว่าสะ อ่าบทว่าสัมมูระหะ สัมมูระ สัม สัมมูหัตเถอาสัมมูระ เหตุะนี้ได้แก่ผู้หลงพระนิพพาน ก็คือว่าคนมืดบอด คนตาบอดมองไม่เห็นความมืดความสว่างนะโยมนะ คนตาบอดแม้ความสว่างมีอยู่ก็มองไม่เห็นความสว่างฉันใด ปุถุชนก็มืดบอดในพระนิพพานแม้พระนิพพานจะมีอยู่ บทว่าอะ วิทสุได้แก่คนเขลาทั้งหลายจึงอยู่เจ้าลัทธิ เจ้าลัทธิห้า ลัทธิทั้งหมดคล้ายๆกับนักบวชนอกศาสนานะ ความสำคัญว่าพวกเราจักบรรลุพระนิพพานแต่พวกเขาย่อมไม่รู้ แม้ว่า ชื่อว่านิพพานคือสิ่งนี้ คือเขาคิดผิดโยมที่จริงเขาไม่รู้ว่าพระนิพพานนะแต่เขาไปสำคัญผิดว่านี่แหละคือนิพพานของเขา อันนี้ก็ข้อความขยายเรื่องของ บุคคลผู้มีกิเลส หุ้มห่อร้อยรัด มืดมน ย่อมไม่มีแก่ ความมืดมนย่อมมีแก่ผู้ไม่เห็นคือไม่เห็น ไม่เห็นแสงสว่างก็คือปุถุชนไม่เห็นพระนิพพานนะนะ คนเขาย่อมไม่ประสบพระนิพพานคือการเห็นพระนิพพานจริงอยู่นิพพานก็ดี การเห็นพระนิพพานก็ดีของคนพาลผู้ไม่เห็นอยู่ย่อมเป็นเหมือนมณฑลพระจันทร์ที่ถูกเมฆดำปิดไว้ เหมือนภาชนะที่กระทะบังไว้และเหมือนสิ่งของที่เปิดเผยอยู่แล้วเป็นนิจ อืมหมายว่าของนั้นมีอยู่นะ แต่ว่ามีอะไรมาบังไว้โยม และเหมือนสิ่งของที่ เปิดเผยอยู่แล้วเป็นนิจ ตรงนี้คือว่าอย่างเช่น คล้ายๆกับว่าพระจันทร์ก็เขาก็มีอยู่ของเขาอะนะแต่ว่า เมฆหมอกไปปกคลุมเนี่ยก็มองไม่เห็นโยม สองบาทคาถาว่า สัตตัญจะวิวัตตังโหติ อาโลโกปัสสะตามิวะความว่าวิวัตะคือนิพพานย่อมมีแก่ผู้สงบ คือสัตบุรุษผู้เห็นอยู่ด้วยปัญญา ด้วยปัญญาทัศนะคือเห็นด้วยปัญญาเหมือนแสงสว่างมีอยู่แก่บุคคลผู้เห็นอยู่ ความว่าพระนิพพานใด ชื่อว่าอยู่ใกล้เออไม่ เพราะผู้แสวงหากำหนดส่วนในผมหรือขนเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งในร่างกายตน นะคือหมายว่านิพพานไม่ต้องเดินทางไปหาที่ไหนนะหาในร่างกายที่พระองค์ทรงตรัสว่า ยาวยาวเท่าไหร่ยาววาหนาคืบกว้างศอกนี่แหละนิพพานอยู่ใกล้ๆนี้เองนะ หาในร่างกายนี้แหละโยมเห็นร่างกายนี้เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาก็เรียกว่า ถือว่า นิพพานอยู่ใกล้แล้วนะโยมนะไม่ต้องไปหาที่ไหนโยม ต่อมานะโยมนะ เห็น คือว่าพิจารณาร่างกายในตนอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์พึงบรรลุได้โดยลำดับ ที่เรียกว่านิพพานอยู่ใกล้นะ หรือเพราะแสวงหาความดับ ความดับขันธ์ทั้งหลายของตนโอ้โยมเวลาจะหมดแล้วนะเนี่ย พระนิพพานนั้นนั่นพระนิพพานนั้นนั่นแหละขออภัย พระนิพพานนั้น นั่นแหละแม้อยู่ใกล้ๆเหล่าชนผู้แสวงหา ผู้ไม่ฉลาดในธรรม ก็ไม่รู้ซึ่ง ก็ไม่รู้ซึ่งที่ใช่ทางและไม่ใช่ทางคือคนไม่รู้นะโยมนะ หรือสัจธรรมสี่ก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นผู้ที่ไม่ฉลาดโยมร่างกายนี้เป็นอารมณ์ ที่จะพิจารณาให้เป็นนิพพานาเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ก็ไม่ยอมพิจารณาโยมมัวแต่ไปลุ่มหลงประดับตกแต่ง ตาหูจมูกลิ้นกายตัวเองว่าเป็นของสวยของงามนะก็เรียกว่าพลาด โอกาสอย่างใหญ่หลวงโยมไปหลงติดเสียแล้วโยมแทนที่จะพิจารณาให้เห็นเป็นของปฏิกูล ของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ บทว่าผู้เข้าถึงวัฏฏะอันเป็นไปในภูมิสามคือ กามภูมิรูปภูมิอรูปภูมินะคือวัฏฏะสงสารนั่นแหละอันเป็นสถานที่อยู่ของมาร คือมารห้าโยม กิเลสมารขันธมารเทวบุตรมาร อภิสังขารมารแล้วก็มัจจุมารนะฟังชื่อไปก่อนนะโยมนะ ความว่ารู้ชอบด้วยปัญญาอันสัมปยุตด้วยอรหัตมรรค โยมอรหัตมรรคนี่สูงสุดเลยเป็นกุศลสูงสุดในพระพุทธศาสนาคืออรหัตมรรค ในลำดับนั่นแลเป็นผู้ไม่มีอาสวะย่อมดับสนิทด้วยกิเลส ปรินิพพาน การดับกิเลส อีกในหนึ่งเป็นผู้ไม่มีอาสวะเพราะรู้ชอบ ย่อมปรินิพพานด้วยขันธปรินิพพานดับขันธ์ในที่สุด ก็คืออนุปาทิเสสนิพพานธาตุนั่นเองนะดับสนิทไม่มีเหลือเชื้อแม้แต่รูปและนามโยม เอ่อข้อความ คิดว่าคงจะจบ เรื่องของนิโรธสัจไว้ ก่อนที่จะจบอาตมาขอนำอรรถกถา ใน ที่ท่านขยายความของนิโรธสัจไว้ในปฏิสัมภิทามรรคมาบรรยายให้โยมฟังสรุปตรงนี้นะว่าพระนิพพานนั้น มีอรรถะว่าอย่างไร นิโรธอริยสัจมีอรรถะอยู่สี่อย่างคือนะหนึ่งนิสรณะโยมพ้นไปจากทุกข์โดยสิ้นเชิงนะทุกทุกอย่างที่โยมฟังมาใน ทุกขอริยสัจข้อแรกนะจะไม่มีเลยเมื่อถึงพระนิพพานแล้วโยมจึงเรียกว่านิสรณะพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายโศกเศร้าเป็นต้น สองวิเวกะ สงบจากความวุ่นวายในวัฏฏะไม่ต้องมาวุ่นวายรับผิดชอบบริหารขันธ์นะยืนเดินนั่งนอนขับถ่าย เลี้ยงดูลูกหลานภรรยา สามีบ้านช่องห้องหอเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายในวัฏสงสารเลยโยมจึงเรียกว่าวิเวกะนะสงบ จากทุกข์สงบจากความวุ่นวายในวัฏฏะ ต่อมาโยมสามอสังคตะไม่ถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยสี่นะไม่มีอะไรปรุงแต่งพระนิพพานได้พวกเราอยู่ในทุกวันเนี้ย อะไรบ้างโยมที่ปรุงแต่งมากมายเหลือเกินโยมนี่แหละเป็นวัฏฏะสงสาร แต่พระนิพพานนั้นจะไม่มีการปรุงแต่งเลยคือเป็นอสังขตะและก็สี่สุดท้ายโยมเป็นอมตะไม่มีความตาย เรียกว่าไม่มีการเกิดขึ้นไม่มีการตั้งอยู่แล้วก็ไม่มีการดับไปนะอันนี้เรียกว่า อัตถะของนิโรธสัจสี่อย่างคือพ้นจากทุกข์ สงบจากความวุ่นวายในวัฏฏะ ไม่ไม่ถูกปรุงแต่งและไม่มีความตายนะเอาละโยมสำหรับการบรรยายธรรมะในหัวข้อของ ทุกอ่าทุกขนิโรธอริยสัจคือความดับทุกข์ก็คงจะจบบริบูรณ์ไว้ที่เพียงเท่านี้นะโยมนะ วันต่อไปญาติโยมก็ฟัง มรรคอริยสัจก็ขอให้ญาติโยมได้รอติดตามรับฟัง ในโอกาสต่อไปเอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร